YouTube ช่อง อะไรคะ
Kin pai wan wan channel.
สวัสดีค่ะ Kin pai wan channel มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองชิมเมนู สไตล์เกาหลีนิดนึง เป็น Salmon ดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ ไม่มีงาขาวนะคะ ลืม ครั้งแรกที่กินนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม ตัก กลั้วคอ เย็นๆ ค็อกเทล กินกับน้ำจิ้ม Seafood นะคะ แล้วก็มีผักเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ นี่ ชิมเลยแล้วกัน ชิมนี่เลย จะเป็นอย่างไร ไม่ทราบได้ ลองเนาะทำเองนะคะ ทำไว้แต่เมื่อวาน วันนี้จะมาลองชิม ชอบอย่าง เนื้อนุ่ม เด้ง หวาน อร่อย เผ็ดสะใจ นะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยววันหลังซื้อมาทำอีก นี่ดูน้ำจิ้ม อร่อย เมนูนี้ให้ผ่านค่ะ ดองเองไม่ต้องซื้อ อยากกินอะไรทำเองนะคะ นี่ แซ่บหลาย <laughs> ดูชิ้นนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มาก ถ่ายจากกล้องมือถือ ไอ้มือจากกล้องใหญ่เมื่อกี้ memory เต็มค่ะนี่ ดู เนาะ ดูพี่น้อง เนื้อนุ่ม
ทำอะไร
ละลายในปาก อร่อยมาก แล้วมีหมาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างๆตรงนี้ตัวหนึ่ง กวนแม่อยากจะกินด้วย ตรงนี้ก็มีหมาอีกตัวหนึ่ง นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ มีหมาสองตัว มาตรงนี้ กินไม่ได้ เผ็ดนะคะ ไม่เอาลูก ปล่อยน้อง อร่อย มาหัวเราะแม่ แสนส่วนนั่งอยู่ข้างๆหัวเราะแม่ไปแน่ หนึ่งชิ้น ครัวก็รกรกนะคะ ทำเสร็จก็กินเลย ยังไม่ได้เก็บครัวเลย อร่อยมากไม่ต้องลองไหม
น้องชิ้นหนึ่งมันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะแม่ให้ชิม ไม่ต้องจิ้ม
หนูไม่คาดหนูไม่หนูเออ
อร่อย เนื้อมันนุ่มมาก
หนูแค่กัดนิดนึงหนูแค่กัดนิดนึง
ละลายในปากเลยลูก ไม่กุ้นนะ กินกับวาซาบิได้อร่อย แต่แม่ไม่อยากกินกับวาซาบิเอากินกับน้ำจิ้ม Seafood อร่อย เอาไหม ซอยอีกร้อย ซอยอีกร้อยจุ่ม
นะ ไม่
อีกชั้นจุ่มนิดนึง
ไม่ไม่ ไม่แม่
<laughs> มีเด็กแอบมาหลอกกินอยู่ตรงนี้ด้วย กินจะหมดแล้วไม่อยากจะกินด้วย ตั้งนานไม่ยอมกิน
ไปกับ
พาหมาไปเดินกลับมาใช่ไหม พาน้องไรลี่ไปเดินใช่ไหม
ดื่มไหม ดื่มไหม
ต้องค่ะ ร้านเครื่องดื่มหมาไว้ แค่นี้แหละ <laughs> มาทักทายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกับช่อง Kin pai wan wan channel ของแม่ก้อยกับแสงชนด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ มือใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ